เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมหมูปิ้งครับผมวู้ฮู้ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็มีภาพหลุดในส่วนของ melee ชนิดใหม่ออกมานะครับผมนั่นก็คือ Sickle ครับผมหรือถ้าให้แปลเป็นไทยมันก็คือเคียวนั่นแหละครับซึ่งถามว่าทำไมซีซั่นสี่ต้องนำตัวเคียวเข้ามาเป็นอาวุธ melee ชนิดใหม่นะครับผมผมจะบอกเลยว่าตัวเคียวนี้เป็นอาวุธประจำตัวของตัวละครหลักตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนั้นก็คือ Ghost Grim Reaper นั่นเอง ซึ่งในซีซั่นสี่ที่จะถึงนี้จะเป็นการกลับมาของตัวละคร Ghost นะครับผม ก็คือการกลับมาจากความตายนั่นเอง ซึ่งถามว่า Ghost จะโหดขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ
Cheers. Cheers. Done and dusted.
โอเคครับผมจากที่ทุกคนได้ดูนั่นก็คือตัวอย่างการ take down ของตัวละคร Ghost Grim Reaper นั่นเอง ก็มากลับเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมสำหรับอาวุธ melee อันใหม่อย่าง Sickle หรือตัวเคียวเนี่ยผมก็ได้มีตัวอย่าง gameplay ใน Call of Duty Mobile มาให้ทุกคนดูกันนะครับผม โดย status คร่าวๆของเคียวนะครับผมจะมี damage ที่ เจ็ดสิบ นะครับผม ความเร็วในการฟันที่ แปด ความแม่นยำที่ เจ็ดสิบ ความเร็วการเคลื่อนที่ที่ เก้าสิบ ระยะทำ damage ที่ สิบ แล้วก็การควบคุมที่ เจ็ดสิบ นะครับ ผมว่า status เนี่ยมันจะคล้ายๆกับอ่าพลั่วนะคล้ายๆพลั่วที่เพิ่งเข้ามานะครับผมแต่ว่ามันน่าจะมีความเร็วการเคลื่อนที่ที่มากกว่าเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมมากๆ อย่าลืมกด subscribe ถึง หนึ่งพัน subscribe นะผมผมจะได้เปิดสร้างรายได้ได้สักทีนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย